ไหมได้ตัวเร็ว
ลาบู ลาปูตอง ลาบูบู
ลาบูบู แล้วเนี่ย
เหรอ
อะไรเนี่ยคุณอะไรเนี่ย อะไรก็ลาบูบู
โมฮ่าฮ่า
คลิปนี้จะมีแต่ลาบูบูน้องนะ
โมฮ่าฮ่า
ไม่ใช่
โมฮ่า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 
มาแล้วบูฮะ แล้วจะอะไรต่ออะไรจะมาอีกครับ
What is this?
ต่อไปก็อังกฤษครับอะไรต่อไปครับ
โอเค
โอเคนะครับโอเคครับ
ราอูล
ลาอูนมีอีกแล้วเออไม่สินี่มันลาอูน
หอ
ฉบับลาอูน
หอ
เนี่ยวิลเลเจอร์ก็มาเนี่ย
หอบ
เฮ้ยเนี่ยวิลเลเจอร์พูดมาก็ปั๊บมาปั๊บเลย
หอบ
เออของจริงของจริงของจริง ไม่ได้หมูนะเนี่ย
เอ
นี่ก็ขายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันปลูกให้ผมเฮ้ยโคตรดี
อะไรผมได้ยินเลย
มันปลูกผักให้คอย
หอบ
อ๋อ
หอบ
อ๋อ เฮ้ย
ผมไปไปหอบ
มันมีน้ำแข็งด้วยเรามีเอเมอรัลไหม
น้ำแข็ง น้ำแข็ง
เอาไว้ตบหน้าไอ้พวกนี้ขายแพงเกิน
น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็งเนาะน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
หรือว่าน้ำแข็งแพงสุดนี้แล้วอะเราลองเอาน้ำแข็งมา ถ้ามันนี้ระบบขายฮะ
คุณจะปั๊บจะออกไปทางทิศใต้
เอ้ยนี่คุณฟังผมได้ไหมอ่ะผมมีอะไรจะเสนอ
โอ เค โอเค
เสนอเงิน5 ล้านคุณเอาคุณนี่
เพื่ออีหยังกันหรือ
นี่คุณฟังผมหน่อย คือทำไมมันไม่มีระบบขายอ่ะ
ไม่แต่แล้ว
มัน
เจ้าผม
มีแหละแล้วนะแต่อยากให้มันแบบขายใน MBC เร่ร่อนมั่งอ่ะจะดีมากเลยนะ คือเราไม่ต้องไปหาหมู่บ้านด้วยอ่ะคือแบบ ไม่ต้องไปไหนอ่ะ ร้อย MBC จะ เร่ร่อนเดินมาผมเรียกซะเสียชื่อกันมันจะชื่ออะไรนะ มันชื่อว่า Villager อะไรสักอย่างมั้ง จำไม่ได้แล้วผมจำไม่ได้แล้วมั้ง ก็จำไม่ได้นะ เออ เฮ้ยโคตรสวยนี่มันอะไรกัน โอ้ โอ้ อะไรวะน่ามันทำอะไรกันอ่ะ
แล้วปูตองบุกโลก
ถามพูดตรงแล้วเขาเนี่ยนี่ต่อให้ก็ได้เออ
แล้วปูตองบุก
ทำไมคุณไม่ใส่อ่ะมันมีเสียงเอฟเฟกต์อยู่นะ ไอเหล็กอ่ะมันจะเป็นแร่ คริสตัลอ่ะโอ้
ย่าแล้วผมเจอ creeper 1 2 3 4 5
เอามันออกไปไกลๆด้วย
6มี 6 5 7 8 9มันแหลมแหลมมาแล้วมันก็เจ็บด้วยทางแต่ว่ามันระเบิดไม่เป็น
เออเอาไปไกลๆมันเลยออกจากบ้านไปเลย ฮะ creeper คุณเอาระเบิดไม่เป็น
เนี่ย creeper เนี่ยมันเขียวเขียวนี่แล้วมันก็แบบแหลมแหลมมันอยู่ในกลางทะเลทรายอ่ะ
มันเหนือมาคนละ creeper อันนี้หลอนแดดไหมเนี่ยอาการน่าจะเมาแดดแล้วแหละ
ตัวอะไร
หาหมอมั่งนะ ไม่ลิ้นไม่โดนหนามทิ่มเหรอ แต่บ้านก็มีนะ ไม่ต้องทะเลทรายก็ได้นะ
เลียอะไรผมก็แค่เลียน้ำลายน้ำลาย
น้ำคุณน้ำลายเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหชีวิตติด
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
โอ้ยชีวิตติดไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์ติดตาม
ส ม
นี่คุณลงมาบ้านดิ
น้ำนา
มันมีคน stalker ผมอยู่อะ
เป่ากระเป่ากระ
น่ากลัวมาก stalker เลยนะคุณ
ไฟกระพริบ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 
เขาพยายามจะ ไล่ตูด ไล่ล่าผม
กระพริบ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  จำไม่ได้แล้ว
อุ้ย
จำไม่ได้คริส
อะไรเต็มไปหมดเลยวันนี้ในโตผม
จัน จำไม่ได้ว่าคริส
กูจะแบบตกใจเลย
จันมันอยู่ตรงไหน
นึกผมเจออะไร ไม่มีอะไรแล้วนะ
โอ้ไม่ก็ฉันเจอเพชรเป็นร้อยเลย
คนไปลงท่าผมไม่บอกผมเลย
ผมไปเอาวันนี้คริสตัน
โอ้ยโอ้ย เอ้ยเดี๋ยวผมจะโดด PNG ดูแต่เนี้ย
เดี๋ยวผมได้ยินเสียงรถเครื่องมาจากไหน
ผมกำลัง
ผมได้ยินเสียงรถเครื่อง
เล่นแบบ มาคามือโปร
อุ้ยสลามสลาม
ระบบสเปซ โอ้นี่คือแบบระบบ
อุ๊ยกระโดดโอ๊ยแสบ่อุ้ยสลามตัวใหญ่เท่าบ้านคุณ
ซิกแซก นี โดนผมแน่ในเสานี้โอ้ย
สลามหายากนะ
มันมองหน้ามันโคตรน่ากลัวเลย
อุ้ยแหลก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 
คุณก็ออกไปสิผมกำลัง
ไอ้สลามอ้วนแกทำให้ฉัน
ตอนนี้ผมกำลัง
ไอ้ creeper
ฝึกวิ่งมาราธอนอยู่นะอุ้ย แกเป็นคนที่ทำให้ฉันปลูกผักใหม่ สวัสดีครับ
ไอ้สลามตีโคตรน่ากลัว
สวัสดีครับ
คุณช่วยด้วย creeper creeper
ไอ
เออทุกแล้วทุกแล้ว
เซเนยละ ตายแล้ว เออเนี่ยสอบมันต้อนผมอ่ะผมกำลังเล่นแบบโอ้โห
ลาปูตองบอกมา
มันเลยมันมือเลย เราต้องปลูกไป
คุณลาปูตองอ่ะ
เราต้อง
แย่แล้วผมมาถึงนี่เร็วเป็นความที่ภูมิใจมาก บอกฮู
ว้าวไดโนเสาร์
โอ้ย
You
ภูมิใจกับผมเลย
know ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
เอดิโซ
ไดโนเสาร์
โอ้ยไม่ช่วยเลยเลยไม่มีประโยชน์
ไดโนเสาร์ตามรังคมอยู่
โอ้แหลกจังเลย
เอ้ยในนั้น ในถ้ำมีเตาเผาอยู่อะ
เตาเผาเหรอเอามาต้องเอามาทำไมอ่ะ
มีของอยู่ในนั้นไงถามได้
เอ้ย creeper ระเบิดไปแล้วพี่
เอา
เปล่าครับพี่ไม่ทำอะไรเลย
ไม่
เปล่า
ไดโนเสาร์ตามหลัง
ยังไม่ได้ระเบิดยอกยอก
ไม่ผมหมายถึงไดโนเสาร์จะตามหลังอยู่แค่พูดดีเลยนิดนึง
โอ้ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมมี พูดมากเปล่าครับพี่ไม่ทำอะไร
อ๋อครับครับ
เปล่าครับพี่หยุดทำแล้วครับพี่
เราจะดูแบบ ระดับ PNG คนดู เออ เออ นี่คนเป็นยังไง สเต็ปดรีม
มันมาจริง
ผมฝึกมาแล้ว มันเป็นห่วง มันเป็นห่วงทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงผม เพราะผมเก่งระดับหนึ่งแล้ว
เจ็บเจ็บ
อุ้ยคนมาโอ้เจ็บจริง
อย่าทำฉันเลยแกออกไปอย่ามายุ่งไอ้พวกชั่วไอ้พวกบาปนะ
พวกบาปหนาเหรอ
ไอ้พวกลาปุตองบุกโลกแกอย่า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 นะลาปุตอง
ไม่เจอแร่
ไม่นะ ลาปุตองบุกโลกแล้ว
หนีไปเร็วแล้วหนีเร็ว แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ยผมหาผมไม่เจอ
ลา บ
ผมเจอูเหล็กกันเนี่ย
ผมอยู่ในถ้ำคริสตัลที่เราไป
เฮ้ยผมเหล็กเยอะมากคุณมาช่วยมาเอาเบอร์ขนเหล็กหน่อย
เพื่ออะไรทำไปทำไมเพื่ออะไรทำทำไมเพื่ออะไรทำไปทำไมเพื่ออะไร
ไม่รู้
ทำไปทำไม
ไม่รู้ไม่ชี้
เพื่ออะไร ทำไปทำไมเพื่ออะไรทำไปทำไม เพื่ออะไร
ทำไปว่าผมเจอถ้ำใหม่แล้ว yes
ทำไปทำไม
เย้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 
โอเคขอให้มีความสุขนะ
ก็สุขเลย
ความ
น่ากลัวจะตาย
สุขของแกก็คือ
ความสุขของฉันเนี่ยเหรอ
อย่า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 
โอ้อุ้ยอุ้ยโตเหมือนเตี้ยเลยอะ สองบล็อกอะ
สมไหนตี้
แต่บล็อกหนึ่งสูง1
ว้าวว้าว
เมตร2 เมตร3 เมตรหรือเปล่า คนเอ้ยบล็อกหนึ่งบล็อกเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
คริสตัล
เท่ากับกี่เมตรอ่ะ
รู้ไหมว่าเมื่อก่อน
หรือกี่เซน
ผมไม่เล่ามาโคตรหลอนเลยคุณ
หรือกี่นิ้ว เรื่องอะไรอ่ะ
จะเล่าให้ฟังแล้วฟัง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  ไม่ใช่นิทานนะและที่เป็น วงลูปอะ
โอเคโอเคโอเค
ที่ผมจะเล่านะว่าตอนที่ผมเนี่ยไปตอนอยู่ป.1ใช่ไหมผมอะไปอยู่กับเพื่อนหนึ่งคนนะแล้วผมอะก็ไปเจอ
อ่า เจออย่าบอกว่าอย่าพูดอย่างนั้น
ลาปูตองบุก